สรุปเรื่องแรกจะเห็นได้ค่อนข้างชัดว่า asset management ของทั่วโลกส่วนใหญ่เนี่ยยังมองอเมริกายังดีอยู่
อืม
ยังมองการลงทุนใน เอ ไอ ยังดีอยู่นะครับ
ครับ
แต่ถามว่ามีนอกสหรัฐอเมริกาก็มีหลาย ๆ ประเทศหลายๆหลายๆกองนะครับเริ่มพูดถึงอินเดีย
ใช่
เริ่มพูดถึงไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่น
ครับ
ซึ่งก็ดันบังเอิญว่าดันมีความคล้าย
ตรง
ๆ กับเราอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
เรื่องที่ สอง ความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มชะลอลงไปเยอะนะครับก็อาจจะมีความกังวลอย่างที่บอกไปก็คือเรื่อง
ครับ
trade ที่คาดการณ์เรื่องทรัมป์ยาก ซึ่งอันนี้มันก็มาตั้งแต่สองพันสิบแปด
อืม
นะพี่ฮะนะครับไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ก็เรื่องนี้ก็จะมาพร้อม monetary policy ที่มันเป็นตัวจำกัดของมันผ่านตัวเงินเฟ้อนะครับเรื่องถัดมาอย่างที่เมื่อกี้พี่อาพูดว่าครึ่งปีแรกไฮไลท์หลักๆ
ครับ
ที่ต้องตามกันเลยนะก็คือเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายคณะกรรมการเฟดโดยเฉพาะเดือน
อืม ครับ
ห้าสำหรับผู้นำของเขาพาเวลนะครับแล้วก็อาจจะตามมาด้วยเรื่องของตัวจีนที่ดูว่าเฮ้ยกำลังซื้อถ้า
อา
drop เนี่ย
มาไหม
การคาดหวังมันจะคนละเรื่องกันแล้วนะนะครับส่วนครึ่งปีหลังก็จะไปดู
ครับ
midterm election นะครับและสิ่งที่พี่อาร์พูดไปคือดูโซนบนนะครับหน้าที่
ใช่
หก ที่เมื่อกี้โชว์ไปนะครับว่า leader กับ outlier นะครับส่วน
อืม
underdog เนี่ยจะ perform ได้ก็ต่อเมื่อทั้งโลกเนี่ยต้องจบรอบต้องผิด
เลิกเล่น ใช่
อืม
รอบ แล้วถ้าดอลลาร์เด้งแรงๆเนี่ยมันอาจจะมาดู
ครับ
underdog ได้ ซึ่งจริงๆ คล้ายๆกับธีมของ equity ที่เราวางไว้นะครับ
อืม
defensive dividend และ underdog มองคล้ายๆกันเลยนะครับถัดมานะครับถ้าจะเวชอะไรที่รู้สึกว่าผิดคาดไป
ครับ
พี่อาร์บอกว่าให้ดูดอลลาร์ไว้นะครับว่ามีโอกาสจะกลับเอามา
ครับ
outperform ถ้า risk on เปลี่ยนเป็นสภาวะ risk off นะครับลงมาที่หน้า เก้า สุดท้ายครับ Core Port ของเราเป็น จี ดี บี Bond นะครับแล้วก็ เค เค พี จี เอ็น พี อันนี้แน่นอนเป็น
ครับ
Core Port นะครับ Satellite รอบนี้เรามีทั้งในฝั่งของตัวเอ่อ เอส ซี บี อย่างที่เมื่อกี้คิดพูดไปนะครับเกาหลี
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ใน Memory นะครับ M India นะครับอาจจะลงมาที่ Mid to Small Cap หน่อยนะครับแล้วก็มีในฝั่งของตัว เอ เอส พี เอ็น จี เอฟ ด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
เค เค พี Tech อย่างที่เมื่อกี้พูดไปนะครับแล้วก็มาในฝั่งของทางคิดนะครับคิดก็อธิบายว่ามีโอกาสในการปรับฐานแหละ แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้มองว่าเป็น bubble เพราะว่าแน่นอน
อืม
supply ฝั่งของตัวขาลงเนี่ยในฝั่งของตัว ดี แรม ในฝั่งของตัว Memory ต่างๆเนี่ยราคามันยังตึงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับฐานก็คืออาจจะเป็น
ครับ
valuation แต่ไม่ได้เป็นแบบว่าแบบว่ากลับเจาะไปแล้วเป็น bubble แล้วไม่น่ากังวลขนาดนั้นนะครับแล้วก็ดูคิดก็มีการยกตัวอย่างให้ฟังทั้งในฝั่งตัว
อืม เลิกเล่นอา ใช่
CAPEX ของทาง เอส เค Hynix กับ Micron ที่ยังเป็นลักษณะของการ new high นะครับแล้วก็งบหลายๆตัวยังไม่ต้องกังวลมากนัก
ใช่
และสุดท้ายถามว่าถ้าจะหาธีม relate ของทาง เอ ไอ เผื่อหาจะหาว่าแล้วใน sub segment เช่น monthly หรือ quarterly บางไตรมาสของ
ครับ
สองสิบหก คิดก็บอกว่าให้ดูบางกองที่อาจจะมีลงในฝั่งของตัว decentralized ของ energy กับในฝั่งของตัว
ครับ
grid นะครับเป็นชาร์ตที่อยู่ในหน้า สิบห้า นะครับ
ครับ